สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้า พาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มา เปิดคลิปมากับพ้อแจ็คพอตเลยจ้าทุกคน ตรงนี้นี่ นี่ นั่น โอ้ เข้าป่าจ้า เข้าป่า เข้าป่า เออ ลงคลิปเลย เก็บจ้ะทุกคน เก็บ เก็บ โอ้ย โอ้ย หัก หัก จ้ะ พึบ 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 โอ้ย โอ้ย งัด งัด ว้าย มีลูกพร้อม <laughs> มีลูกพร้อม จ้ะ สวย ฝนกะรินเพราะฝนมื้อนี้ บ่ได้ใส่เสื้อกันฝนมา จ้ะ ย่างหาต่อจ้ะทุกคน จ้ะทุกคน มาพ้อหม่องที่สองจ้ะ ดอกหนึ่ง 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 ดอกหนึ่งเด้อ ตรงนั้น แล้วก็อีกดอกหนึ่งเด้อ สงสัยอยู่ใต้หั้นมี บ่ตกใต้ไม้จ้ะทุกคน เห็ด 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 อัน โอ้ย โอ้ มันเขาเหยียบมัน ว้าย ทุกคน <laughs> เปิดมอดขึ้นมา พ้ออะไร เก็บ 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 โอ้ย งัด โอ้ย นี่ มีลูก เก็บ ค่อยหน ค่อยห้อยคนจกเอาก็มี จ้ะ จ้ะทุกคน อัน ห้อยก็เจ้าเก็บไปแล้ว ห้อยนี่ก็มี พ้ออีกนี่ จ้ะ มีอีกบ่ เดี๋ยวย่างหาเบิ่งอีกจ้าทุกคน นี่ จุ่มนี่ ที่พ้อเมื่อกี้ พ้ออีกแล้วจ้าทุกคน พ้ออีกแล้ว นั่น สองดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกหนึ่งคือจะเฒ่าแล้ว ดอกนั้น ดอกนี้คือใส่ได้อยู่ แต่ว่าสองดอกนี้ได้แน่นอน สุดยอด เก็บจ้ะ เก็บ แต่ว่าขาลาวก็เป็นเฟาๆ อุ๊ย ไม้แทงตา ดู โอ้ย ลาวอันนั้นละ ไม่เอาละ ปล่อยลาวไว้หั่นละ ได้สามดอกจ้ะ โอ้ ไม้กะของ อุ้ย จ้ะทุกคน มึงนี่ อุ้ย จ้ะ จ้ะทุกคน วนต่อมา มาพ้อดอกนี่แล้ว โอ้ สาธุคนมึงไง คำมึงเป็นแข็งๆ ว่าซั่น แม่นอีหลี อัน ได้สามดอก คำมือ <laughs> คำหาเอา โอ้ แม่นบ่เนี่ย เอางาไม้ จ้ะทุกคน คันมึงบ่ดีก็บ่เห็นอีหลีเด้มึงแน่ เกิดนำจังเสีย <laughs> แต่มีคนเห็นอยู่เหรอ เกิดนำยังไง มึงดอกนี่หั่น โอ้ย ลาวหัวก็เกิด ลาวก็เน่าแล้วเนาะ บ่มีคนเห็นลาว ลางเทื่อบ่นั่งลงก็บ่เห็นจ้ะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือเห็ดอันนี้เลย แต่ว่ามันบ่แม่นเนาะ จ้ะทุกคน ลาวก็น้อยๆ ของลาว ลาวพันใหญ่ แต่ว่าส่ำนี้ก็กำลังดีจ้ะ บ่เฒ่าเนาะ จ้ะ พ้ออีกดอกหนึ่ง ย่างหาจะได้ยินเสียงฝรั่งพากันเข้าป่า ย่างหา จ้าทุกคน ย่างมาพ้อเห็ดมันปู เห็ดมันปูจ้า ไง น่ะ โอ้ย เอามันสู่เห็ด <laughs> จ้ะ ได้เห็ดมันปู เห็นนี่ ที่แรกเข้าใจว่าเป็นเห็ด เอ้ย เป็นใบไม้ เห็ดเหลืองๆ เห็ดมันปูจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เลย นี่ หั่น เราจะมาขึ้นนำหญ้าจั่งซี้เนาะ เห็ดมันปู มีอีกบ่ จ้ะ เราจะขึ้นนำข้างหญ้าแบบนี้ โอ้ย หัก ย่านจะบ่ได้หักเนาะ เจ้าก็ได้ ลาวเป็นเห็ดที่บอบบางจ้ะ <laughs> จับแหน่หักโลด ใส่ละ เก็บแล้ว เห็ดอันอื่นก็มีจ้ะทุกคน แต่ว่าเราไม่รู้จัก เราไม่เก็บ จะเก็บแต่เห็ดที่รู้จักเนาะ